นะครับกินง่ายครับไม่ต้อง ล็อกคอถ้ากรอกต้องล็อกคอครับต้องล็อกคอกรอก ถึงจะลงคอ ลงในท้องได้ครับนะครับไม่มีรั่ว นะครับ มีเป็น10ก็กินเป็น10 ครับผมจ๊ะเอ๋มือหนึ่งอันนี้จะมา วิธีป้อนยาถ่ายพยาธิวัวครับแบบน้ำครับแบบน้ำ <laughs> แบบน้ำก็ใส่กล้วยได้นี่ กินได้ทุกตัว ปกติใส่น้ำ ไอ้แบบน้ำต้องขันคอครับขันคอกรอกล็อกคอ นี่ไม่ต้องเลยครับเดี๋ยวจะทำให้ดูเอาไอ้นี่ เดี๋ยวเอาอาหารไอ้นี่ก่อน นี่ครับไอ้ตัวนี้ที่ออกมาไม่ได้กินนมแม่เลยครับตั้งแต่เกิด นี่ครับ ไม่ตายนะครับไม่ตาย ตั้งแต่ตกจากท้องแม่แม่ก็ไม่เอาแล้วก็ไม่ได้กินนมเลย เดี๋ยวเอาอาหารให้มันก่อน กินหัวอาหาร นี่ครับ เจาะครับเจาะรูนี่ผมเจาะแล้วสี่ เจาะรูนี่ ให้กินไปแล้วขวดหนึ่งครับวัวลงใหม่ครับ นี่ครับผมให้แบบนี้ ตัวหนึ่งให้2 ขวด ให้กินไปแล้วขวดหนึ่ง นี่ขวดที่2จะมาทำให้ดู บางคน อยู่คนเดียว ไม่มีคนมาคล้องคอล็อกคอกอกนะครับแล้วก็ยากด้วย นี่สูตรเข้มข้นเลยไม่ต้องผสมน้ำครับถ้ากรอกต้องผสมน้ำครับนี่พวกนี้ต้องผสมน้ำพวกยากรอกนะครับต้องผสมน้ำ ผสมน้ำเป็นขวด ขวดแล้วก็กรอกยัดเข้าปากกรอก นี่ไม่ต้องครับเข้มข้นเลยครับใส่ในกล้วยเลยนี่ครับ นี่ครับช้อนเจาะ ผมเจาะแล้ว4 ลูกมันจะ5 ลูกพอดีครับนี่ ลูกละครึ่ง ประมาณครึ่ง แล้วก็5 ลูกนี่ก็ นี่ครับที่เจาะออกมา ช้อนนะครับหมุนเลยครับหมุนเจาะออกมา เจาะไปแล้ว4นี่ครับ เดี๋ยวจะให้กินให้ดู สุกกว่านี้ก็ได้ครับสุกกว่านี้ก็ได้ อันนี้กำลังจะสุกนะครับเพราะว่าเปลือกมันจะไม่แตกง่ายครับถ้าสุกมากเปลือกมันจะแตกมันจะรั่วออกมาครับจะรั่วเปลือกน้ำ ไอ้ยาครับยาจะรั่วออกมาถ้าเปลือกปีหน่อยเดียวก็ออกมารั่วออกมานะครับ ออกมาวัวได้กินมันจะไม่กินนะครับไม่กินบางตัว แต่ผมทำกินทุกตัวครับให้กินหลายตัวแล้ว ตัวที่ จับไม่ได้ เห็นเชือกไม่ได้เดินหนีพวกนี้เห็นกล้วยเดินใส่อย่างนี้ครับ กินง่ายครับกินง่ายเดี๋ยวจะทำให้ดู เดี๋ยวจะป้อนให้ดูครับจะป้อนให้ดู นี่2 ขวดนะครับ2 ขวด ถ้าวัวเล็กก็ขวดเดียวครับ วัวตัวเล็ก ขวดเดียวตัวใหญ่2 ขวด แบบน้ำแบบเม็ดแบบเม็ดก็มีครับแบบเม็ดมันหมดครับแบบเม็ดจะง่ายครับนี่เจาะอย่างนี้ยัดลงไปแบบเม็ดนะครับเจาะลงไปแล้วก็เอานี้ปิดปากครับปิดปาก รับรองกินทุกตัวครับ 100% เนี่ยแล้วก็เอาที่เราเจาะออกมาปิดปากไว้เอาเม็ดยัดเข้าไป แบบเม็ดนะครับแบบเม็ดจะง่ายครับง่ายที่สุดคือแบบเม็ดครับ แบบน้ำจะยากหน่อย แต่แบบน้ำจะถูกกว่าแบบเม็ดครับ แบบเม็ดจะแพงกว่า เดี๋ยวจะใส่ยาให้ดู เจาะลูกนี่ก่อน กินหมดแล้ว นี่ครับตัวที่ ลงให้ดูตั้งแต่เกิดครับตั้งแต่ออกมาไม่ได้กินนมแม่นะครับตัวนี้ เลี้ยงเองอันนี้เอามาคอกแล้วได้4 เดือนครับ3 เดือน เกือบ4 เดือนครับเอามาเข้าฝูงครับ นี่ขี่รถมาก็เดินออกมาเองครับขี่รถมารู้เลยเดินออกมาก็เปิดประตูก็ออกมาเองครับนี่มันอยู่ในคอกนะครับอยู่ในคอกตอนเช้ามาก็มันเดินมาตรงประตูก็เปิดประตูออกมาก็เดินออกมาตัวเดียว เดี๋ยวนี้กินเยอะแล้วครับเดี๋ยวนี้ ให้ทีละใส่นี่ให้ไป3 ครั้งแล้วนี่ครั้งที่4พอ4 ครั้ง นี่นะครับ ทำให้ดูมือหนึ่งมีมือเดียวนะครับนี่ ทำให้ดูนี่ทำมือเดียวก็ได้นี่ ออกมาง่ายๆครับ หรือแบบเด็กก็ได้เด็กยัดลงไปหมุนแต่มันจะไม่ออกมันออกมายากครับดึงออกมายาก ช้อนจะหมุนออกมาง่าย นะครับ เอายาเทลงเลยทีนี้ ครับก็ ทำเป็นท่อนเป็นท่อนไว้ไม่อุด นะครับ ก็เฉลี่ยใส่พอดีครับพอดี นี่ก็เทลงไปเลย นี่ก่อนก็ได้ มันครึ่งหนึ่งครับครึ่งหนึ่ง ตัวนี้เต็มไป ลูกกล้วยลูกเล็กไปครับ ก่อนมันลูกใหญ่ ก็ได้เยอะ จุได้เยอะถ้าลูกใหญ่ นะครับ เต็มไปครับนี่เต็มไปเห็นไหมเต็มไปจะล้นออกมา ถ้าเต็มเป็นไป ลูกนี้จะพอดีครับ มีออกนิดหน่อยไม่เป็นไรครับ มีออกนิดหน่อยไม่เป็นไร มันกินครับ กลิ่นมันไม่แรงอันนี้ถ้ากลิ่นแรงห้ามให้มีออกมาครับ ถ้า ยาในกลิ่นแรงก็อย่าให้เห็นอย่าให้มันเลอะออกมาข้างนอกอย่างนี้ครับ แต่นี่ผมให้มันกินแล้วมันกินครับทำ กล้วยสุกกว่านี้เอามาใส่มันแตกครับกล้วยแตกเลยมันยังกินครับ เดี๋ยว ครับก็ใส่เสร็จเรียบร้อย นะครับมันจะไม่รั่วนะครับ ถ้าเอากล้วยสุกมากมันจะแตกครับเวลาเราแหย่ลงไป แหย่ช้อนลงไปบางทีมันโดนปีหน่อยเดียว แตกออกมา หมด แต่ต้องมีไอ้กล้วยปกติล่อมันก่อนครับสักลูกสองลูกล่อมันก่อน สักลูกสองลูก จะไปให้มันกินวัวตัวนี้มันผอมครับ ตัวนี้ผอมก็จะทำ ยาพยาธิให้กินครับแล้วก็อ้วน ครับ ไอตัวนี้มันยังรออยู่นี่รอกินอยู่นี่ ครับไอตัวนี้ ผอมๆครับเห็นซี่โครงตัวนี้ซี่โครงไม่มีนะครับ ผมเอาเป็นเม็ดชนิดเม็ดให้กินครับตัวนี้ เม็ด ไอตัวนั้น อีกตัวหนึ่งตัวดำอีกตัวหนึ่งเอาน้ำให้กินตัวนี้กำลังอ้วนนะครับ เอานี่นะครับให้กิน2 ขวดไอตัวนี้ ซี่โครง แต่ก่อนซี่โครงเห็นซี่โครงเยอะกว่านี้ครับเห็นชัดเด่นชัดนะครับ วัวผอมเห็นซี่โครงเด่นชัดเลย ซี่โครงเห็น ไม่เยอะแล้วครับเรื่องกำลังอ้วนครับ ถ่ายพยาธิตัวนี้ผอมๆถ่ายพยาธิให้มันไอตัวนี้ผอมครับมาใหม่ครับตัวนี้ นี่มาใหม่ครับตัวนี้ผอม ครับ กินไปแล้ว นะครับ ตัวนี้ก็จะทำให้กิน2 ขวดครับ ตัวนี้ไม่ได้ล่อครับตัวนี้ไม่ได้กล้วยล่อเลยนะครับตัวนี้เพราะว่าล่อตัวอีกตัวหนึ่งหมดแล้ว ครับ กินเลย นี่ครับขนาดมีน้ำออกมานะครับเนี่ย ไม่รู้ว่าเป็นกล้วย นะครับกินง่ายครับไม่ต้อง ล็อกคอถ้ากรอกต้องล็อกคอครับต้องล็อกคอกรอก ถึงจะลงคอ ลงในท้องได้ครับนะครับไม่มีรั่ว นะครับ มีเป็น10ก็กินเป็น10 นี่ครับ2 ขวดครับ เดี๋ยวให้มีอีกขวดหนึ่งครับนี่ นะครับ ตัวนี้ให้เลยขวดหนึ่งแล้วจะทำอีกขวดหนึ่งเดี๋ยวไปเอากล้วยก่อนกล้วยหมดผมให้2 ตัววันนี้ มันจะกินอีก วัวอยู่นี่เลยไม่ค่อยแคะครับเพราะว่าไม่ได้ขันคอ เวลาถ่ายพยาธิไม่ต้องฉีด วัวมันจะคุ้น คุ้นเราทุกตัวครับวัว มันจะไม่ระแวง ไม่ดุ จะทำให้กินอีก นะครับแต่ถ้าเป็นเม็ดจะง่ายครับแต่ว่าเป็นเม็ดมันจะแพงกว่าเป็นน้ำครับเป็นน้ำจะถูก ขวดหนึ่งก็30 บาทครับ35 บาทขวดหนึ่ง เดี๋ยวนี้ก็ ผมซื้อไว้ตั้งแต่ปีก่อนครับ35วัวมันจะรู้มันจะไม่ แคะครับจับได้ทุกตัวครับอยู่นี่ ว่าเราไม่ได้ฉีดมันไม่ได้ล็อกมันจะไม่ระแวงครับ ครับ กำลังอ้วน ถ่ายพยาธิตัวนี้ผม ตัวนี้แต่ก่อนซี่โครงเห็นซี่โครงชัดกว่านี้ครับตัวนี้ นี่ซี่โครงเริ่มหายแล้ว ครับ ก็มีอีกตัวหนึ่งตัวใหญ่นู่น ตัวใหญ่นู่น ต้องให้กินอีก แล้วก็ ลาดหลังให้ด้วยลาดหลัง พยาธิภายนอก พวกเห็บจะไม่มีครับอย่างนี้ว่า ลาดหลังให้ด้วย ครับ เผื่อบางท่านบางคนไม่รู้ครับ <laughs> ต้องมัดคอผูกคอยุ่งยากครับ แบบนี้ง่ายครับง่ายดี ถ้าน้ำเยอะต้องกล้วยลูกใหญ่ๆครับถ้าถ่ายพยาธิเยอะ แบบนี้ก็ได้ครับกล้วยเล็กๆก็ได้ให้หลายๆลูกเจาะหลายๆลูกนี้ครับ มีเป็น20 ลูกไหมมันกินหมดแล้วครับไม่เหลือ <laughs> เจาะใส่อย่างนี้ครับเนี่ยน้ำไอ้ ยาเยอะแค่ไหนครับเนี่ยเราแค่เรามีกล้วยเยอะแค่นั้นครับ กล้วยสัก20 ลูกนี่ ใส่เลย แบบนี้นะครับ กินทุกลูก <laughs> ลงท้องทุกลูกนี่ครับ วันนั้นก็ถ่ายตัวนี้ แล้วก็ตัวอีกตัวหนึ่งพวกนี้ก็ไม่มีเขานะครับต้องคล้องคอครับถ้ากอกครับนี่ ต้องคล้องคอ เข้าเสาอย่างนี้เข้าเสาล็อกเข้าเสาก็จับปากกอกอย่างนี้ครับถึงได้ครับถ้ากอกแบบกอกนะครับ <laughs> จะไปยัดเข้าให้กินเลยจ้างมันก็ไม่กินครับมันจะหนีพืชหนีแต่พืชหนีครับ ต้องล็อกคอยุ่งยากครับต้องหาคนจ้างคนมาอีกอันนี้ไม่ต้องจ้างใครเลยครับคนเดียวก็ทำได้แบบนี้ครับ เปรียบ ใครมีวัวอยู่คนเดียวหรือผู้หญิงนี่ครับทำอย่างนี้ได้ครับวัวไม่คุ้นก็ทำได้ครับวัวไม่คุ้นนะ ให้กินลูกนึงก่อนครับแล้วก็เดินตามตูดแล้วกล้วย ทีนี้ก็ป้อนป้อนเลยทีนี้ทำยาไว้แบบนี้ครับ ป้อนป้อนป้อนต่อเนื่องไปเลยนะครับ รู้สึกว่าให้แล้วมันจะกินหญ้าดีครับวัวจากวัวกินหญ้าไม่ดี ครับ กินหญ้าแต่เช้าเลยครับตัวนี้เอาออกไปว่า มันผอมกว่าเพื่อนเลยมาใหม่ เลยออกไปกินหญ้าแต่เช้า มีลูกครับยาลูก นี่ตัวนี้แต่ก่อนจับมาได้นะครับตัวนี้มา จับไม่ได้เลยครับใกล้ไม่ได้เลย อันนี้จับได้ตัวนี้ นะครับ จับได้ทุกตัวครับอยู่นี่ วัวผมจับได้ทุกตัวเพราะว่าผมไม่ได้ฉีดครับไม่ได้ฉีด ถ้าฉีดเนี่ยจับไม่ได้นอนระแวงเดินไปใกล้ๆก็วิ่งหนีแล้ว จะจับจะลูบมันก็ไม่ได้ ตัวนี้ใหม่ๆนี่ใกล้ไม่ได้เลยครับนี่ เป็นเดือนเลย เป็นเดือนเลยแล้ว ก็เดี๋ยวก็คุ้นเองครับนะ ว่าเราไม่ทำอะไรมันจะรู้ครับวัว ถ้าโดนเข็มเนี่ยตัวไหนตัวนั้นแหละครับโดนเข็มละไม่ใกล้คนแน่นอนครับโดนเข็ม ยิ่งหมอฉีดยานะครับมามันรู้เลยครับ รถยังไม่จอดเลยครับมามันรู้เลยมันหันหน้าเล็งเลยครับมันได้กลิ่นครับได้กลิ่นคนฉีดยาครับมันจำแม่นนะครับวัวมีตัวหนึ่งครับฉีดยา วัวแต่หมอมาเนี่ยมันรู้เลยครับยังไม่เข้าคอกเลยมันจ้องเล็งเลยครับเล็งหันหน้าใส่เลย <laughs> มันรู้กลิ่นครับ รู้แล้ววัว ไม่ใช่ไม่รู้นะครับ ว่าเราไม่ทำอะไรมันก็ จะคุ้นครับไม่ทำอะไร เดินไปไหนเดินเข้าคอกนี้ไม่มี ว่าจะ พึดพึดฟัดฟัดใส่ครับวัวอยู่นี่ ครับก็ เผื่อไม่รู้ครับเผื่อบางท่านบางคนไม่รู้ครับ อยากจะป้อนยาถ่ายพยาธิแต่ไม่มี ผู้ช่วยอย่างนี้ครับ รู้ว่าใช่ว่าเสียบาแบกหามครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเพื่อเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆสมาชิกชาววัวครับ บางคนวัวผอมอยากจะให้ ถ่ายพยาธิตัวแต่มีแต่เป็นน้ำอย่างนี้ครับต้อง ไม่มีเขาอย่างนี้ครับ หรือว่ามีเขาก็ยากครับมีเขาก็ยากกรอกครับต้องมัดใส่เสาเลยครับถึงจะกรอกได้เหมือนเดิมนะครับยากเหมือนเดิมครับถึงมีเขาก็ยังยากนะครับกรอกแบบกรอก ต้องมัดใส่เสาดึงให้แน่นครับต้องจับปากขึ้น กรอกยัดเข้าไปถึงคอ ยัดแค่ปากมันก็ไหลออกมาอีกครับ <laughs> ไม่เข้าอีกครับยุ่งยากนี้เข้าแน่นอนครับลงท้องแน่นอนครับฝากกันด้วยจ๊ะเอ๋มือหนึ่งครับผม อันนี้กินใบไผ่แล้ว เดี๋ยวพาอันนี้เข้าคอกก่อน